สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชมช่องคุณพ่อบ้านจ้า และสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาทำการวิเคราะห์บทบาทของทั้ง ห้า ตัวละคร ในซีรีส์จีนเปาบุ้นจิ้น เปิดตำนานศาลไคฟง ตอน เครื่องบรรณาการแท่นหมึกเลือดตวนซีกันนะครับ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาเริ่มการวิเคราะห์บทบาทของทั้ง ห้า ตัวละครกันเลยนะครับ สำหรับตัวละครแรกที่เราจะมาวิเคราะห์กันนั่นก็คือ เจ้าเมืองโจต้ง เจ้าเมืองโจต้งเดิมได้รับความช่วยเหลือและสนับสนุนให้ขึ้นเป็นเจ้าเมืองจากท่านราชครูผัง แต่ก็ต้องแลกด้วยกับการที่ต้องคอยสืบหาแท่นหมึกเลือด และนำมามอบให้ราชครูผังให้จงได้ และนี่ก็เป็นที่มาที่ไปที่ทำให้โจต้งมีการบีบบังคับให้ชาวบ้านส่งมอบแท่นหมึกแต่ละปีเป็นจำนวนมาก และมีการจับตัวเสืออี้มาเพื่อบีบบังคับ ให้บอกที่ซ่อนแท่นหมึกเลือดนั่นเองนะครับ นอกจากนี้โจต้งยังเป็นคนที่ชอบยกตนข่มท่าน อวดดีคิดว่าตนเองนั้นมีความเฉลียวฉลาดกว่าผู้อื่น จะเห็นได้ว่าเมื่อใต้เท้าเป่าเดินทางมาตรวจแท่นหมึกบรรณาการ และได้มีหนังสือเตือนจากราชครูผังให้ระมัดระวังเกี่ยวกับการเข้ามาตรวจของใต้เท้าเป่า แต่ก็ดูเหมือนว่าโจต้งจะชะล่าใจและไม่ได้เตรียมการอะไรเลยนะครับ พร้อมกับได้บอกไปว่าท่านราชครูผังอาจจะมีความกังวลมากเกินไป และเมื่อใต้เท้าเปามาถึงโจต้งก็ได้พูดข่มใต้เท้าเปาเชิงๆว่าตนนั้นเป็นเด็กในการดูแลของราชครูผัง ถ้าหากใต้เท้าเปาจะทำอะไรก็ต้องเกรงใจราชครูผังบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ในท้ายสุดผลกรรมก็ได้ตอบสนองโจต้งที่ได้ก่อกรรมทำเข็ญไว้กับชาวบ้านใต้เท้าเปาได้ใช้แท่นประหารพระราชทาน ตัดสินประหารชีวิตโจต้งต่อหน้าชาวบ้านเยี่ยนซัน และนั่นก็ทำให้ชาวบ้านถึงขั้นก้มลงคำนับใต้เท้าเปาพร้อมกับกล่าวขอบคุณใต้เท้าเปาที่ได้ช่วยกำจัดขุนนางชั่วบรรเทาทุกข์บำรุงสุขให้กับชาวบ้านไปนั่นเองนะครับ และสำหรับตัวละครตัวที่สองนั่นก็คือหวังฉวน หวังฉวน เดิมเป็นชาวบ้านในหมู่บ้านเยี่ยนซัน แต่ด้วยความที่มักใหญ่ใฝ่สูงจึงได้เข้าไปรับใช้เจ้าเมืองโจต้ง และได้เป็นคนบอกให้โจต้งรู้ว่าที่ตระกูลของซือเจี้ยนนั่นเองที่มีข่าวลือว่าเป็นตระกูลที่ครอบครองแท่นหมึกเลือดตวนซี และนั่นก็ทำให้โจต้งได้จับตัวซืออี้มาทรมาน และบีบบังคับให้บอกที่ซ่อนของแท่นหมึกเลือด และในตอนท้ายเมื่อการสืบคดีของใต้เท้าเปา บีบบังคับให้มัดตัวโจต้ง เจ้าเมืองโจต้งก็ได้จัดการฆ่าปิดปากหวังฉวน พร้อมกับโยนความผิดต่างๆให้กับหวังฉวน และนั่นก็ถือว่าเป็นผลกรรมที่หวังฉวนได้รับที่กระทำต่อเพื่อนร่วมหมู่บ้านอย่างชาวบ้านเยี่ยนซันนั่นเองนะครับ สำหรับตัวละครตัวที่สามนั่นก็คือแม่ไม้ฮัว แม่ไม้ฮัวเป็นหญิงวัยกลางคนในหมู่บ้านเยี่ยนซัน ที่ไม่มีสามีและไม่มีลูก แต่นางก็ได้รับเลี้ยงเด็กๆในหมู่บ้านที่ไม่มีพ่อแม่ หรือพ่อแม่เป็นครอบครัวที่ยากจน แม่ไม้ฮัวเป็นคนปากร้ายแต่จิตใจดี จะเห็นได้จากตอนที่ท่านคงชุนเช่อและแม่นางอ้ายหูเดินทางเข้ามาพักที่โรงเตี๊ยม ซึ่งในตอนแรกแม่ไม้หัวก็ได้พูดถึงกฎในการเข้ามาพักที่โรงเตี๊ยมแห่งนี้ และก็มีอยู่ข้อหนึ่งที่ว่า สามารถสั่งได้แค่เมนูที่ทางร้านเตรียมไว้ให้ในแต่ละวัน แต่ในเวลาเสิร์ฟอาหารจริงๆ กลับมีอาหารที่อร่อยๆและเยอะเต็มโต๊ะไปหมดเลยนั่นเองนะครับ และตัวละครตัวที่สี่นั่นก็คือท่านลุงสือเจี้ยน ท่านลุงสือเจี้ยนเป็นผู้สืบทายาทตระกูลสือ ซึ่งเป็นตระกูลที่ถูกกล่าวขานว่าได้ครอบครองแท่นหมึกเลือดตวนซี ที่ถูกทำมาจากก้อนอัญมณีสีแดง ถูกแบ่งออกเป็นสามชิ้น ที่มีความละเอียดประณีตงดงามและหาได้ยากมาก นั่นจึงทำให้แท่นหมึกเลือดตวนซีมีมูลค่าสูง และถูกกล่าวขานมาอย่างเนิ่นนาน และนั่นก็เป็นที่ชื่นชอบของผู้ที่ชอบในการสะสมของล้ำค่าในลักษณะนี้ ลุงสือเจี้ยนได้เก็บความลับเรื่องแท่นหมึกเลือดไม่ยอมบอกให้ผู้ใดทราบแม้แต่กระทั่งลูกชายของตน และครั้งที่ถูกเจ้าเมืองตวนโจจับตัวไปทรมาน เพื่อบีบบังคับให้ลุงสือเจี้ยนบอกที่ซ่อน แต่ลุงสือเจี้ยนนั้นก็ไม่ยอมบอก ท่านลุงสือเจี้ยนเป็นชายแก่ที่ตาบอด ซึ่งเกิดจากการที่ใช้สายตาเพ่งเล็งเพื่อแกะสลักแท่นหมึกให้ออกมาอย่างประณีตนั่นเอง และเมื่อหมดหนทางที่จะช่วยเหลือลูกชายของตน ท่านลุงสือเจี้ยนจึงได้บอกให้ถั่วหนิวซึ่งเป็นเพื่อนของสืออี้ แบกตัวเองขึ้นหลังเพื่อพาไปฟ้องร้องกับไต้เท้าเปาที่เมืองไคฟง และตัวละครตัวที่ห้าตัวสุดท้าย นั่นก็คือสืออี้ สืออี้เป็นลูกชายของท่านลุงสือเจี้ยน มีฝีมือในการแกะสลักแท่นหมึกไม่แพ้ผู้เป็นพ่อ และเป็นว่าที่คู่หมั้นกับลูกสาวผู้ใหญ่บ้านในหมู่บ้านเยี่ยนซัน สืออี้ถูกจับตัวไปเพื่อทรมานและบีบบังคับให้บอกที่ซ่อนของแท่นหมึกเลือด แต่ทรมานให้ตายยังไงสืออี้ก็ไม่สามารถบอกได้นะครับ นั่นก็เป็นเพราะสืออี้นั้นไม่เคยเห็นและไม่เคยรู้เลยว่าในครอบครัวของตนนั้นมีแท่นหมึกเลือดแบบนี้อยู่จริง ในตอนท้ายสืออี้ก็ถูกช่วยเหลือออกมาจากคุกโดยองครักษ์จันทร์และกลับมาใช้ชีวิตอยู่กับพ่อและว่าที่ภรรยาของตนอย่างมีความสุขนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการวิเคราะห์บทบาทของทั้ง ห้า ตัวละคร หวังว่าจะสนุกและไม่น่าเบื่อกันนะครับ ในท้ายที่สุดนี้ทางแอดมินก็ต้องขอกำลังใจจากท่านผู้ชมคนละหนึ่งไลค์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรับชมคลิปการสปอยในคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ และในคลิปหน้าถ้าหากท่านผู้ชมต้องการให้สปอยหนัง หรือว่าซีรีส์เรื่องอะไร สามารถพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ